สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเมฆ จากช่องเมฆสายเดินป่าครับผมนะวันนี้ผมก็ได้กลับมายัง ที่เดิมนะผมนะที่ผมเคยเจอ เมื่อคลิปที่แล้วนะที่ผมเคยเจอ วันนี้มาไกล คนเหนื่อยมากนะผม เรารีบมาด้วยประเด็นจุง มันจะมืดนะผมนะ ผมได้กลับมายังที่ที่ผมเจอ อ่าเหมือนจะเป็นคุณลุงนะผมนะเห็นมีไฟแดงๆแต่ผมไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะผมนะซึ่งวันนี้ผมจะลองมาดูว่ามันจะเจอไหมนะผมนะผมเองก็ยังไม่แน่ใจนะผมนะ ผมก็ จะลองกลับไปดูอีกรอบนะผมนะว่าจะเจอไหม อีพีหน้านะผมอาจจะต้องมากลางวันนะผมนะ แต่มีคนบอกผมว่าเขาน่าจะไม่ใช่คนไม่ใช่ผีนะผมนะ เป็นเกี่ยวกับ คนที่ เขาไม่ชอบอยู่กับลูกหลานนะผมนะเขาชอบใช้ชีวิตในป่าอย่างเงี้ย เขาจะเป็น สไตล์นี้นะผมนะ แล้วผมจะลองไปเช็คดูว่าแกยังอยู่แถวนี้อยู่ไหมนะผม นะถ้ายังไงก็ถ้าเพื่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมนะกด subscribe ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปกันนะครับผมบาย นี่ครับผม อ่ะผมก็ได้กลับมาอย่างที่ ที่ที่ผมมาเจอลุงนะผม ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจอหรือเปล่านะ นะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะผมนะผมเองก็ดึงกลับมาจากจอมบึงนะผม เพื่อที่กลับมาหาดูลุงนะผม ไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่า แต่มีคนบอกผมว่า ลุงอะไม่ใช่ผีนะผมนะ มีคนบอกผมมาแต่ผมไม่แน่ใจนะผม เฮ้ย มีเสียงนะ เสียงอะไรวะ มีเสียง เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เมื่อกี้มีเสียงนะผม เขามีตอนนี้ เริ่มมีนกข้างเข็นลงนะ ร้องนะผม จึงพิมพ์มีเสียงนกตกใจมากนะผม คือบรรยากาศน่ากลัวนะจริงๆนี่ขนาดช่วงแค่หกโมงเย็นนะผมนะ ตอนนี้แค่หกโมงสิบสองนาทีนะผม บรรยากาศน่ากลัวขนาดนี้นะผม เฮ้ย วะ นี่คือบรรยากาศในป่านะผมนะ ซึ่งมันอยู่ไกลจากถนนมากนะผม ซึ่งบรรยากาศก็น่ากลัวนะ เองก็มาเจอลุงด้วย เจอลุงแถวนี้นะผมนะ นะ ซึ่งเข้าป่าเราต้องระวังนะผม โหเพื่อนรังแมงมุมเยอะมาก นะมัน เนี่ยผม ดูแมงมุมนะฮะ มีใครขนลุกร้อนมากครับ เดี๋ยวกลางวันนะเราจะมาดู มีสองทางนะผมนะ แต่ไม่รู้ทางนี้ นี่เพื่อนนะรอยหักกิ่งไม้ยังอยู่นะผมนะ นี่จะเป็นรอยหักกิ่งไม้ของลุงนะผม วันนั้นผมเจอบริเวณนี้นะผม ตอนนี้ไฟฉายทานจะหมดนะผมนะ ตอนนี้ต้องขออนุญาตเปลี่ยนถ่านไปนะเพื่อนนะ นี่นะเพื่อนนะเราเจอแถวนี้แล้ว น่าจะบริเวณนี้นะผม เมื่อกี้ซึ่งถ่านมันหมดนะผมนั่นเลย เลยมองไม่เห็นนะเพื่อนนะ ก็ต้องพายเพียงนี้นะผม เนี่ยคือผมเจอแถวนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าแกอยู่ตรงไหนเนี่ย ครับ คือ ในป่าซึ่งในป่านี่เนาะ เดินระมัดระวังนะผมนะมัน มันแบบนี้ ที่ เนี่ย คือร้อนอบอ้าวเยอะนะ ไม่รู้ลุงแกอยู่ไหนนะ ทางขึ้นไปแล้ว มันมันทางตันแล้วนะ บรรยากาศหนัก ร้อนมากครับ เนี่ยซึ่งว่ากิ่งไม้หลงอยู่นะผม แต่ไม่รู้แกอยู่ไหนนะ แต่ซึ่งมาเมื่อกี้เราได้ยินเสียงครับ เนี่ย เป็นหอยนะผม ลุงไปอยู่ไหนวะ เสียงอะไรวะ เสียงอยู่ในป่านะมึง เนี่ย คือเราเจอลุงเจอนี้นะมึงนะ แต่มันก็ได้ยินเสียงนะมึง ร้อนมากครับ เป็นป่านะ เป็นไกลจากหมู่บ้านมากนะ ถ้าเป็นลุงจริงนะฮะ เขาบอกว่า เขาชอบอยู่ตาม ยอดห้วยแบบนี้นะผมนะเขาว่ามัน สบายกว่านะครับผมนะ เฮ้ย เจอปะ เนี่ย อากาศบรรยากาศร้อนมากแล้ว เสียงอะไรมันพี่ เสียงอยู่ฝั่งนี้นะมึง ทางเดินลำบากมากนะผม อ๋อ เสียงเดินนะครับผมนะ ถ้ามาไม่เจอนะ มีเสียงโดนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินกลับเลยนะผม ถ้าอย่างไรก็เราเราจะ มาดูอีกรอบนะผมนะ คือมันเจอแถวนี้นะผมนะ เจอจากนู้นนะฮะคนเดินตามนี่มานะ แล้วแกก็หายไปเลยนะผม แต่มีคนบอกว่าไม่ใช่ผีนะ เราก็จะลงมาดูตอนเช้าอีกรอบนะผม เอ้ยเอ้ย ตาฝาดไปแน่เลย น่าน่าคงตาฝาดนะผม เดี๋ยวให้ดูเรามาดูอีกรอบนะผมนะ ช่วงตอนเช้านะผมนะ ต้องรีบเดินทางออกจากป่านะผมนะ ซึ่งป่ากลางคืนเนี่ยเราไม่ได้เอาอะไรมานะผม ซึ่งมันอันตรายนะผม เราต้องรีบเดินทางออกนะครับ เนี่ยคืนนั้นผมเจอแถวนี้นะผม เสียงอะไรวะ เสียงเดินนะผม อะไรวะ เจอวะ เฮ้ย เปิดเสียงอะไรไม่รู้ เป็นมึงไปแล้วมึง นะ เออออกจากป่าแล้ว กลางคืนนะ อาจจะเป็นพวกสัตว์ป่าเถอะ นะ ระวังนะมึง เฮ้ย เฮ้ย ก็ตอนนี้นะผมนะผมก็ได้เดินกลับมาอย่าง จะกลับบ้านนะผมนะซึ่งตรงนี้ เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะผมเสียงเดินนะ ก็ดังมากนะผมผมไม่แน่ใจว่ามัน สัตว์หรือเป็นอะไรนะผมนะผมต้อง รีบบอกก่อนนะผมนะเพราะว่าตอนกลางคืนมืดแล้วนะผม ช่วงนี้พวกสัตว์ป่าอันตรายออก อันตรายออกหากินนะผมนะผมก็ ต้องขอเพื่อนนะผมลาไปก่อนนะผม ถ้าคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมกด subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่ผมมีกำลังใจกันพี่ต่อไปนะผม อี พีนี้เราเจอไหม อี พีหน้านะผมวันนี้ขอลาก่อนไปแล้วครับ